โอ้ยต้องสลับยาง ของอะไรใช้มันก็ต้องมีการ บำรุงดูแลรักษาเนาะ ลูกจ๋า นางจ๋า ทำเงินให้หนูทุกวันนะคะเยอะๆนะคะ สลับยาง เช็คโชคหน้าหน่อยนะ
ได้ครับ
ผ้าเบรก อยากรู้ เขาทำเงินให้เราทุกวันนะคะถึงเวลาเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเขา ถ่ายน้ำมันเครื่องโอ้โห เห็น เครื่องกรองอากาศสุดยอด เห็นแล้วสงสารรถมากเลย สุดยอด ตั้งศูนย์ถ่วงล้อสลับยาง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ขอบคุณนะคะแม่ย่านาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเราต้องดูแลบำรุงรักษานะคะเพราะชีวิตเราอยู่บนรถนะคะ รถเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะ ขอบคุณนะคะ